เที่ยวเกาะทะเลภูเก็ตหาดทรายขาวน้ำทะเลใส วันเดย์ทริป มาเที่ยวทะเลภูเก็ตทั้งทีนะคะ ก็ต้องออกไปเกาะภูเก็ตกันหน่อย บอกเลยนะคะว่าหาดทรายขาวน้ำทะเลใสจะมีที่ไหนบ้างตาม Bugaboo Travel มาเลยค่ะ เกาะเฮจังหวัดภูเก็ตนะคะ เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของภูเก็ตเลยค่ะ มีทั้งที่พักร้านค้าร้านอาหารนะคะ แถมยังเป็นจุดดำน้ำชมปะการังอีกด้วย เกาะเฮนะคะ สามารถเที่ยวได้เกือบตลอดทั้งปีเลยค่ะ ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะนิยมไปเที่ยวแบบ วันเดย์ทริป เกาะราชา เกาะราชาใหญ่หรือเกาะราชานะคะ หาดทรายขาวละเอียดน้ำทะเลใสสะอาดนะคะ บอกเลยว่าเป็นแหล่งดำน้ำที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของทะเลอันดามันเลย เนื่องจากเกาะราชานะคะ มีน้ำทะเลใสตลอดทั้งปี และมีปะการังหายากหลายจุดเลยค่ะ เกาะไม้ท่อน เป็นเกาะที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาตินะคะ มีปะการังที่สวยงามน้ำทะเลใสค่ะ เหมาะกับผู้ที่ชอบดำน้ำและตกปลานะคะสำหรับเกาะไม้ท่อนเนี่ยจะเป็นเกาะส่วนตัวนะคะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ค่อยมาเยือนเกาะแห่งนี้สักเท่าไหร่ค่ะ เกาะก็จะมีความเงียบสงบมากๆ นอกจากนี้นะคะภูเก็ตเนี่ยยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามอีกหลายแห่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยวหรือคาเฟ่นะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากไปเที่ยวภูเก็ตแบบนี้นะคะ ก็สามารถซื้อทัวร์ วันเดย์ทริป ได้ที่บริษัทเรือนำเที่ยวได้เลย ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ